สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูสุนดาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในตอนการตอบสนองของพืชในลักษณะการเคลื่อนไหว และการตอบสนองต่อภาวะเครียดค่ะ ซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะเรียนกันหัวข้อ 12.3 ก่อนค่ะ การตอบสนองของพืชในลักษณะการเคลื่อนไหว ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ สืบค้นข้อมูล ทดลอง และอธิบายเกี่ยวกับสิ่งเร้าภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการตอบสนองของพืชค่ะ จากการที่ต้นกล้างอกออกมาจากเมล็ดนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตเนี่ยค่ะ ก็จะมีการตอบสนองในรูปแบบการเคลื่อนไหวต่อสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ อย่างเช่นแสงและแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ โดยถ้าทิศทางการตอบสนองนะคะ สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกค่ะ จะเรียกว่าการเบนหรือทรอปิซึมค่ะเช่นการโค้งเข้าหาแสงของยอดพืชนะคะ แต่ว่าถ้าการตอบสนองนั้นค่ะ มีทิศทางไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกนะคะ จะเรียกว่า nastic movement ค่ะ เช่นการหุบและการบานของดอกบัวสายจากการตอบสนองต่อแสงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันในรายละเอียดค่ะ ว่าทั้ง tropism แล้วก็ nastic movement เนี่ยค่ะ เป็นยังไงนะคะ หัวข้อที่ 12.3.1 tropism ค่ะเป็นการตอบสนองของพืชต่อสิ่งแวดล้อมที่มีทิศทางสัมพันธ์กับสิ่งเร้าภายนอกนะคะ เพื่อการสร้างรูปแบบการเจริญเติบโตที่เหมาะสมค่ะ มี 2 แบบนะคะ ก็คือการเบนเข้าหาสิ่งเร้าค่ะ หรือ positive tropism นะคะ และการเบนออกจากสิ่งเร้าค่ะ หรือ negative tropism ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเบนหรือว่า tropism กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันนะคะ แล้วนักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับพืชนี้ค่ะ นักเรียนบอกได้ไหมคะ ว่าพืชนี้มีการเบนเข้าหาสิ่งเร้า หรือว่าเบนออกจากสิ่งเร้าค่ะ และอะไรเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้พืชนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งเร้านะคะก็คือแสงค่ะ แล้วก็การเบนที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการเบนเข้าหาสิ่งเร้าค่ะเมื่อครูปลูกพืชชนิดนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ค่ะ โดยที่มีแสงอยู่ทางด้านนี้นะคะ ต้นพืชที่ครูปลูกค่ะ ก็จะค่อยๆเบนเข้าหาสิ่งเร้าก็คือแสงนี้นะคะ การเบนเนื่องจากแสงหรือว่า phototropism ค่ะ เป็นการตอบสนองที่มีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของแสงนะคะ อย่างเช่นรูปที่มองเห็นนี้ค่ะ ก็เป็นการเจริญของปลายยอดพืชจากการเบนเข้าหาแสงนะคะ หรือที่เรียกว่า positive phototropism ค่ะ จากรูปที่เห็นนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตการเจริญของลำต้นแล้วก็การเจริญของรากค่ะ ว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร การเบนเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ หรือว่า gravitropism ค่ะ เป็นการตอบสนองที่มีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เช่น การเจริญของปลายรากพืชจากการเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ หรือที่เรียกว่า positive gravitropism นะคะ และการเจริญของปลายยอดพืชจากการเบนหนีแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ หรือที่เรียกว่า negative gravitropism ค่ะ ซึ่งสามารถศึกษาได้จากการทำกิจกรรมที่ 12.3 ในหนังสือเรียนนะคะ กิจกรรมที่ 12.3 การเบนเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ มีจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ ทดลองและอธิบายการตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลก ของปลายรากพืชค่ะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมนี้ได้ที่โรงเรียนนะคะ จากการทำกิจกรรมนะคะ จะเห็นว่าพืชที่ยังมีปลายรากอยู่ค่ะ จะสามารถโค้งตอบสนองต่อแรงโน้มถ่วงของโลกได้นะคะ เนื่องจากเมื่อรากอยู่ในแนวนอนค่ะ ปลายรากด้านบนและด้านล่างจะมีการกระจายของปริมาณออกซินไม่เท่ากันนะคะ โดยออกซินจะลำเลียงไปสู่ปลายรากด้านล่างมากกว่าด้านบนค่ะ จึงส่งผลยับยั้งการขยายตัวตามยาวของเซลล์ เนื่องจากว่าออกซินที่มีความเข้มข้นสูงค่ะ จะยับยั้งการเจริญเติบโตของราก ยังพอจำกันได้ใช่ไหมคะ ที่เราเรียนเรื่องฮอร์โมนพืชมากันแล้วค่ะ พืชที่ตัดปลายรากไม่โค้งค่ะ เนื่องจากขาดตัวรับแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งอยู่ที่บริเวณปลายรากนะคะ นอกจากนี้นะคะ พืชก็ยังมีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่มีทิศทางสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกอีกค่ะ เช่น การตอบสนองต่อสารเคมีหรือว่าเคโมทรอปิซึมนะคะ เช่นการงอกของหลอดเรนูไปยังออวูของพืชดอกค่ะ ซึ่งภายในออวูนะคะ จะมีสารกลุ่มโปรตีนที่ออวูสร้างขึ้นค่ะ เพื่อกำหนดทิศทางการงอกของหลอดเรนูไปยังออวูนะคะ การตอบสนองต่อน้ำหรือว่าไฮโดรทรอปิซึมค่ะ เช่นรากพืชเจริญเข้าหาน้ำหรือว่าความชื้นนะคะ และการตอบสนองต่อการสัมผัสค่ะ หรือว่าทิกโมทรอปิซึมนะคะ เช่นการเกี่ยวพันของมือเกาะตำลึง แตงกวา กระทกรก และองุ่นค่ะ จากรูปนี้นะคะ นี่คือตำลึงค่ะ จะเห็นว่ามือเกาะตำลึงนะคะ จะไปเกี่ยวพันกับกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปค่ะ 12.3.2 นะคะ Nastic Movement เป็นการตอบสนองของพืชต่อสิ่งแวดล้อมโดยมีทิศทางไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกค่ะ ซึ่งการตอบสนองนี้นะคะ อาจเป็นการเจริญไม่เท่ากันของส่วนต่างๆ เช่น การบานของดอกไม้ หรือการเปลี่ยนแปลงปริมาณน้ำภายในเซลล์ ทำให้เกิดแรงดันเต่ง เช่น การหุบและการบานของดอกบัวสายสีขาวนะคะ จากการตอบสนองต่อแสงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้กันนะคะ นี่ก็คือดอกบัวบานค่ะ การที่ดอกบัวบานนี้นะคะ เกิดจากกลุ่มเซลล์ด้านในของกลีบดอกค่ะ ขยายขนาดมากกว่าด้านนอกนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ ในดอกบัวที่หุบนี้นะคะ จะเกิดจากกลุ่มเซลล์ด้านนอกของกลีบดอกค่ะ ขยายขนาดมากกว่าด้านใน จึงทำให้ดอกบัวหุบค่ะ นอกจากการบานแล้วก็การหุบของดอกบัวบางชนิดแล้วค่ะยังพบว่าการหุบของใบไมยราบนะคะ ที่ตอบสนองต่อการสัมผัส ก็จัดเป็นการตอบสนองแบบ nastic movement ด้วยค่ะ จากรูปนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรไปสัมผัสค่ะ ใบของไมยราบก็จะกางใบนะคะ แต่ว่าเมื่อมีอะไรไปสัมผัสอาจจะเป็นมือของเรากิ่งไม้หรือว่าอื่นๆนะคะ ใบไมยราบก็จะหุบใบค่ะ จากรูปนี้ค่ะ จะเห็นว่าที่โคนก้านใบของไมยราบนะคะ จะมีลักษณะพองออกเป็นกระบอกค่ะ เรียกว่าพันไวนัสนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ กลุ่มเซลล์สีแดงนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ผนังบางค่ะ มีความไวสูงต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นนะคะ อย่างเช่นการสัมผัส จากวิดีโอคลิปที่เราดูไปสักครู่นะคะ จะเห็นว่าเมื่อมีมือไปสัมผัสค่ะ ใบไมยราบก็จะหุบทันทีนะคะ ซึ่งการกระตุ้นดังกล่าวนะคะ จะมีผลทำให้แรงดันเต่งของเซลล์กลุ่มนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ คือเซลล์จะสูญเสียน้ำให้กับเซลล์ข้างเคียงค่ะ ใบจึงหุบทันทีนะคะ จากในรูปก็จะเห็นว่าพาเรนคิมาค่ะ ก็จะมีความเต่งลดลงนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ใบหุบค่ะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ น้ำจากเซลล์ข้างเคียงค่ะ ก็จะกลับเข้ามาสู่เซลล์นี้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำให้เซลล์เต่งแล้วใบก็จะกางออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าการตอบสนองของพืชค่ะ จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกนะคะ อย่างเช่นแสง แรงโน้มถ่วงของโลก แล้วก็การสัมผัสค่ะ แต่ว่าการตอบสนองของพืชบางอย่างนะคะ เป็นการตอบสนองที่ไม่ได้มาจากสิ่งเร้าภายนอกค่ะ แต่ว่าเป็นผลมาจากธรรมชาติของพืชที่ควบคุมโดยพันธุกรรมค่ะ เช่น การตอบสนองที่เกิดจากการเจริญเติบโตของโครงสร้างที่ไม่เท่ากัน2ด้านนะคะ เช่นลำต้นแล้วก็ใบค่ะ เรียกการตอบสนองนี้ว่าการเคลื่อนไหวแบบส่ายหรือ nutation เช่นการหมุนแกว่งของยอดพืชขณะที่มีการเจริญเติบโตที่ปลายยอดนะคะ ยอดพืชทุกชนิดค่ะ จะมีการเคลื่อนไหวแบบ nutation แต่ว่าจะเห็นได้ชัดนะคะในพืชที่เป็นลำต้นพันหลักค่ะ นักเรียนเคยเห็นต้นไม้ที่อยู่ในรูปนี้ไหมคะ บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ แล้วก็นึกออกว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถดักจับแมลงได้ค่ะ โดยเมื่อมีแมลงไปเกาะที่ใบนะคะ ใบก็จะสามารถหุบได้แล้วก็ขังแมลงเอาไว้ข้างในค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรนะคะ ใบของพืชชนิดนี้ถึงหุบได้นะคะ แล้วพอนึกออกไหมคะว่าต้นไม้นี้ชื่ออะไร นี่ก็คือต้นกาบหอยแครงค่ะ กาบหอยแครงนะคะ เป็นพืชกินแมลงค่ะ จากรูปนี้นะคะจะเห็นว่าใบค่ะจะเปลี่ยนรูปไปมีลักษณะคล้ายกับกาบหอยนะคะ ซึ่งแต่ละใบค่ะจะมี2ส่วนแล้วก็เชื่อมกันด้วยบานพับค่ะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็น vascular bundle ค่ะ แล้วก็มีน้ำหวานที่หลั่งออกมาจากเซลล์ epidermis นะคะทำหน้าที่ดึงดูดแล้วก็จับแมลงค่ะ แล้วก็มีการย่อยโปรตีนด้วยเอนไซม์นะคะ ให้กลายเป็นกรดอะมิโน แล้วก็ดูดซึมเข้าไปเป็นอาหารค่ะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของกาบหอยแครงนี้นะคะ จัดเป็นการตอบสนองแบบ nastic movement ค่ะ โดยที่บริเวณด้านในของใบค่ะ จะมีขนที่มีความไวต่อการสัมผัสนะคะ เมื่อมีสิ่งเร้าก็คือแมลงมาสัมผัสค่ะ ใบทั้งสองก็จะหุบเข้าหากันนะคะ ส่วนขอบใบด้านบนนี้ค่ะ ก็จะมีลักษณะเหมือนหนามยาวยื่นออกมานะคะ เพื่อช่วยกั้นไม่ให้แมลงหลุดออกไปค่ะ หลังจากเรียนหัวข้อนี้กันจบแล้วนะคะ ครูก็มีคำถามตรวจสอบความเข้าใจ1ข้อค่ะ นั่นก็คือเพราะเหตุใดพืชต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น แสง และแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ครูจะมีเวลาให้นักเรียนคิด 10 วินาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ คำตอบนะคะนั่นก็คือเนื่องจากพืชต้องการแสงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ดังนั้นโคลีออปไทหรือว่ายอดพืชอื่นๆเนี่ยนะคะ จึงโค้งเข้าหาแสงค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พืชก็ยังต้องการน้ำแล้วก็ธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตด้วยค่ะ ดังนั้นปลายรากพืชนะคะ จึงเบนเข้าหาแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะทำให้ได้รับน้ำแล้วก็ธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะคะ หลังจากที่เราเรียนหัวข้อแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนค่ะ สิ่งเร้าภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการตอบสนองของพืชนะคะ เช่น แสง แรงโน้มถ่วงของโลก สารเคมี น้ำ และการสัมผัสค่ะ ซึ่งพืชก็จะตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกเหล่านี้นะคะ ข้อ 2 นะคะ การตอบสนองของพืชในลักษณะการเคลื่อนไหวมีดังนี้ค่ะ ถ้าทิศทางการตอบสนองสัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกนะคะ จะเรียกว่าการเบนหรือว่า tropism ค่ะ แต่ว่าถ้าทิศทางการตอบสนองนะคะ ไม่สัมพันธ์กับทิศทางของสิ่งเร้าภายนอกค่ะ จะเรียกว่า nastic movement ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันในหัวข้อถัดไปค่ะ ก็คือหัวข้อที่ 12.4 นะคะ การตอบสนองต่อภาวะเครียดค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะคะ อธิบายการตอบสนองของพืชในภาวะเครียดที่เกิดจากสิ่งเร้าทางกายภาพและสิ่งเร้าทางชีวภาพค่ะ หัวข้อนี้นะคะก็เป็นหัวข้อสุดท้ายของบทที่ 12 แล้วค่ะ แล้วบทที่ 12 ก็เป็นบทสุดท้ายของหนังสือเรียนชีววิทยาเล่ม 3 นะคะ เมื่อเรียนจบแล้วทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าต้องทำอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการสอบค่ะ เมื่อพูดถึงการสอบก็เครียดขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าใกล้สอบแล้วอ่านหนังสือไม่ทันค่ะ ก็จะเครียดมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่คนเราค่ะที่รู้สึกเครียดได้นะคะ พืชก็เหมือนกันค่ะ พืชสามารถเจอกับภาวะเครียดได้เช่นเดียวกับเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าภาวะเครียดของพืชกับภาวะเครียดของเราเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ส่วนดอกไม้ด้านหลังครูนี้ค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับบทเรียนนี้นะคะ ให้ดูดอกไม้สวยๆเพื่อลดความเครียดค่ะ พืชโดยทั่วไปค่ะจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายในและสิ่งเร้าภายนอกนะคะ เพื่อให้พืชอยู่ในภาวะสมดุล มีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตเป็นไปตามวัฏจักรชีวิตของพืชค่ะ แต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่สิ่งเร้าภายนอกที่พืชได้รับค่ะ มีมากหรือว่ามีน้อยเกินไปนะคะ จนส่งผลให้พืชนั้นค่ะ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มศักยภาพทางพันธุกรรมนะคะ นั่นแสดงว่าพืชอยู่ในภาวะเครียดหรือว่าสเตรสค่ะ นักเรียนคิดว่าพืชมีการตอบสนองต่อภาวะเครียดที่เกิดจากสิ่งเร้าภายนอก ซึ่งมีทั้งสิ่งเร้าทางกายภาพและสิ่งเร้าทางชีวภาพได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาศึกษาพร้อมกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 12.4.1 ภาวะเครียดจากสิ่งเร้าทางกายภาพ สิ่งเร้าทางกายภาพนะคะก็เช่นน้ำ อุณหภูมิ แล้วก็ความเค็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งเร้าแรกกันนะคะ นั่นก็คือน้ำค่ะ เมื่อพืชต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำท่วมขังนะคะทำให้ช่องว่างภายในดินค่ะ เต็มไปด้วยน้ำ แล้วก็ไม่มีช่องว่างสำหรับแก๊สออกซิเจน ที่ใช้ในการหายใจระดับเซลล์นะคะ รากพืชจะหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนค่ะ แล้วก็ได้เป็นเอทานอลออกมานะคะ ซึ่งถ้าน้ำท่วมไม่นานนะคะ แล้วก็ลดระดับลงค่ะ พืชก็สามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าพืชต้องทนอยู่ในภาวะน้ำท่วมเป็นระยะเวลานานค่ะ จะมีอาการใบเหลืองนะคะ นอกจากนี้แล้วยังกระตุ้นการสร้างเอทิลีน ในปริมาณที่สูงกว่าปกติด้วยค่ะ นั่นก็จะส่งผลทำให้ใบดอกแล้วก็ผลเกิดการหลุดร่วงนะคะ ยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อคลิปที่แล้วที่เราเรียนกันเรื่องฮอร์โมนพืชค่ะ และถ้าน้ำท่วมแบบนี้นะคะ แล้วพืชยังต้องดำรงชีวิตอยู่ในภาวะนั้นนะคะ ก็จะตายในที่สุดค่ะ แต่ก็พบว่าพืชบางชนิดนะคะ สามารถปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในภาวะน้ำท่วมขังได้ค่ะ เช่นการสร้างโพรงอากาศในรากนะคะ ซึ่งเกิดจากการสลายกลุ่มเซลล์พาเรนคิมาบางส่วนในคอร์เทกซ์ เกิดเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเซลล์ ช่วยในการถ่ายเทอากาศที่รากค่ะ จากรูปที่เห็นนี้นะคะ รูปแรกค่ะเป็นรากข้าวโพดที่อยู่ในสภาพดินทั่วไปนะคะ ก็คือน้ำไม่ท่วมขังค่ะ แต่ว่ารูปที่2นี้นะคะ เป็นรากข้าวโพดที่จมอยู่ในสภาพน้ำท่วมขังค่ะ ก็จะเห็นโพรงอากาศนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ เป็นโพรงอากาศขนาดใหญ่อยู่ในรากนะคะ เพื่อช่วยถ่ายเทอากาศค่ะ เมื่อพืชขาดน้ำนะคะ จะทำให้แรงดันเต่งลดลงค่ะ ดังนั้นพืชจะมีการปรับตัวเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะคะ อย่างเช่น เกิดการม้วนใบค่ะ เพื่อลดพื้นที่ผิวด้านที่มีปากใบที่สัมผัสกับอากาศนะคะ หรือว่ามีการสร้างขนเพิ่มขึ้นและมีคิวติเคิลหนาขึ้นค่ะ เพื่อช่วยลดการคายน้ำนะคะ จากรูปนี้ค่ะ นี่เป็นใบข้าวที่ได้รับน้ำตามปกตินะคะ ส่วนรูปนี้ค่ะ เป็นการม้วนของใบข้าวนะคะ ที่ตอบสนองต่อการขาดน้ำค่ะ พืชอาจมีการสร้างและสะสมสารอินทรีย์บางชนิดในไซโทซอลนะคะ เพื่อปรับชลศักย์ของเซลล์ให้ต่ำลงค่ะ ทำให้น้ำสามารถเข้าสู่เซลล์ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีการกระตุ้นให้สร้างกรดแอบไซซิกค่ะ ซึ่งจะมีผลทำให้ปากใบปิดเพื่อลดการสูญเสียน้ำนะคะ รวมทั้งมีการกระตุ้นการทำงานของโปรตีนชนิดต่างๆ ที่จะทำให้พืชทนทานต่อภาวะขาดน้ำได้ค่ะ นอกจากการตอบสนองของพืชดังที่กล่าวมาแล้วนะคะ ในพืชบางชนิดค่ะ เช่นสับปะรดนะคะ เมื่ออยู่ในภาวะขาดน้ำค่ะ จะเปลี่ยนกลไกการตรึงคาร์บอนแบบพืช C3 นะคะ เป็นแบบพืช CAM ค่ะ ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้น้ำดีขึ้น เดี๋ยวเรามาดูสิ่งเร้าถัดไปค่ะ นั่นก็คืออุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิของสภาพแวดล้อมสูงขึ้นนะคะ ทำให้ความชื้นสัมผัสในอากาศลดลงค่ะ พืชจะมีอัตราการคายน้ำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นกลไกในการช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของใบไม้ไม่ให้สูงเกินไปค่ะ นั่นก็เพื่อรักษาสภาพการทำงานของเซลล์ให้เป็นปกตินะคะ แต่หากได้รับอุณหภูมิที่สูงเกินไปค่ะ พืชสามารถป้องกันการเสียสภาพของโปรตีนในเซลล์ได้นะคะ โดยการทำงานของ heat shock protein ค่ะ ซึ่งจะถูกกระตุ้นเมื่อพืชได้รับความร้อนนะคะ โดยจะช่วยรักษาโครงสร้างของโปรตีนชนิดอื่นให้สามารถทำงานได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าอุณหภูมิต่ำพืชจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่ออุณหภูมิของสภาพแวดล้อมต่ำลงมากนะคะ จะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์สูญเสียสมบัติการเป็นของไหลค่ะ ยังจำได้ไหมคะที่เราเคยเรียนเรื่องเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ นี่คือเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยฟอสโฟลิพิดที่เรียงตัวเป็นชั้น2ชั้นนะคะ แล้วก็มีโปรตีนแทรกอยู่ค่ะ รวมทั้งมีคาร์โบไฮเดรตด้วยนะคะ ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำค่ะ พืชจะปรับโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ให้มีสัดส่วนของกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากขึ้นนะคะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ยังคงมีสมบัติในการเป็นของไหลอยู่ค่ะ เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงมากจนน้ำภายในเซลล์กลายเป็นผลึกนะคะ พืชจะสร้างแอนตี้ฟรีซโปรตีนค่ะ ซึ่งแอนตี้ฟรีซโปรตีนนี้นะคะจะช่วยป้องกันแล้วก็ลดการเกิดผลึกน้ำแข็งภายในเซลล์ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยลดความเสียหายของใบพืชนะคะ สิ่งเร้าทางกายภาพอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ก็คือความเค็มค่ะ เมื่อพืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความเค็มสูงนะคะ จะทำให้พืชขาดน้ำค่ะ เนื่องจากสารละลายในดินนะคะ มีปริมาณเกลือมาก จึงมีความเข้มข้นสูงกว่าสารละลายภายในเซลล์รากค่ะ ทำให้ชลศักย์ในดินนะคะ ต่ำกว่าชลศักย์ในราก น้ำจึงเคลื่อนที่ออกจากรากสู่ดินค่ะ พืชจะมีการตอบสนองต่อภาวะเครียดจากความเค็มนะคะ คล้ายกับการตอบสนองต่อภาวะขาดน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ พืชอาจได้รับไอออนของเกลือ เช่นโซเดียมไอออนที่มีอยู่ในดินเข้าไปสะสมภายในเซลล์เป็นปริมาณมาก ทำให้เป็นพิษต่อเซลล์ได้ค่ะ พืชบางชนิดนะคะ สามารถลดความเป็นพิษต่อเซลล์ได้ค่ะ โดยมีกลไกลดการนำโซเดียมไอออนเข้าสู่รากนะคะ หรือว่ามีการกระตุ้นให้โปรตีนบางชนิดค่ะ ขับเกลือออกจากเซลล์หรือว่าเก็บไว้ในแวคิวโอนะคะ ถ้าพืชต้องทนอยู่ในภาวะเครียดจากความเค็มเป็นระยะเวลานานค่ะ พืชก็จะตายในที่สุดนะคะ นักเรียนเคยเห็นหรือว่ารู้จักพืชชนิดใดบ้างคะที่สามารถเจริญเติบโตได้ในดินเค็มค่ะ พืชบางชนิดนะคะ สามารถเจริญเติบโตได้ในดินเค็มค่ะ เราจะเรียกว่าพืชดินเค็มหรือว่าฮาโลไฟต์นะคะ เช่น แสม ชะคราม ผักบุ้งทะเล พืชพวกนี้ค่ะ สามารถเจริญเติบโตเป็นปกติได้ในดินเค็มจัดค่ะ เพราะว่ามีความสามารถในการรับโซเดียมไอออนได้สูงกว่าพืชทั่วไปนะคะ จากรูปที่เห็นนี้ค่ะ นี่คือรูปชะครามค่ะ ต้นชะครามนี้นะคะ เกิดอยู่ที่ริมนาเกลือค่ะ ส่วนรูปด้านขวานี้นะคะ ก็คือผักบุ้งทะเลค่ะ ผักบุ้งทะเลนะคะ จะเจริญเติบโตอยู่บนชายหาดค่ะ มองไปข้างหลังไกลๆนะคะ ก็จะเห็นทะเลค่ะ หลังจากที่เราเรียนภาวะเครียดจากสิ่งเร้าทางกายภาพกันไปแล้วนะคะ ก็มาถึงหัวข้อที่ 12.4.2 ค่ะ ภาวะเครียดจากสิ่งเร้าทางชีวภาพค่ะ พืชมีวิธีการป้องกันการถูกสัตว์กัดกินนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์ก่อโรคเข้าทำลายดังนี้ค่ะ ก็คือมีการป้องกันเชิงกลนะคะ แล้วก็การป้องกันเชิงเคมีค่ะ พืชชนิดนี้นะคะจะมีขนบนใบแล้วก็ลำต้นค่ะนั่นก็จะเป็นการป้องกันเชิงกลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการป้องกันเชิงกลของพืชชนิดอื่นกันต่อนะคะ นักเรียนคิดว่าพืชชนิดนี้มีการป้องกันเชิงกลอย่างไร ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือมีหนามนะคะถ้าเราเจอต้นพืชชนิดนี้นะคะเราก็ลองเอามือไปแตะค่ะแล้วก็อาจจะโดนหนามตำได้นะคะพืชนี้ก็คือกระบองเพชรหรือว่าแคคตัสนั่นเองค่ะ ก็มีหนามนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงหรือว่าสัตว์ต่างๆมากัดกินค่ะ ส่วนพืชที่เห็นนี้นะคะก็คือกบกลมค่ะที่ผนังเซลล์นะคะจะมีซิลิกาทำให้เนื้อเยื่อพืชมีความแข็งแรงทนต่อการกัดกินของแมลงค่ะ ส่วนพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือชะพลูค่ะภายในเซลล์นะคะจะมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตในแวคิโอค่ะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อหลอดอาหารของสัตว์กินพืชนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสัตว์มากินก็อาจจะรู้สึกว่าระคายเคืองแล้วก็ไม่อร่อยหลังจากนั้นสัตว์ก็จะจำได้แล้วก็จะไม่มากินพืชชนิดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการป้องกันเชิงเคมีกันค่ะ การป้องกันเชิงเคมีนะคะพืชจะสร้างสารเคมีบางชนิดค่ะจากรูปที่เห็นนี้นะคะนี่คือกาแฟค่ะแล้วก็มีคาเฟอีนในกาแฟนะคะ ส่วนรูปที่เห็นนี้นะคะก็คือต้นยางพาราค่ะ สีขาวๆที่เห็นนี้นะคะก็คือน้ำยางพาราค่ะกาแฟนะคะแล้วก็น้ำยางพารานี้ค่ะจะมีสารที่ช่วยป้องกันการเข้าทำลายของสัตว์กินพืชนะคะแล้วก็สามารถยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะในพืชบางชนิดค่ะเมื่อถูกสัตว์หรือว่าจุลินทรีย์ก่อโรคเข้าทำลายนะคะจะกระตุ้นให้พืชสร้างโปรตีนบางชนิดที่มีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หรือว่ายับยั้งการทำงานของเอนไซม์ของสัตว์กินพืชชนิดนั้นค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันจบแล้วนะคะก็มาถึงช่วงสรุปเนื้อหาภายในบทเรียนค่ะ พืชมีกลไกตอบสนองต่อภาวะเครียดที่เกิดจากสิ่งเร้าภายนอกนะคะซึ่งอาจเป็นสิ่งเร้าทางกายภาพเช่นเกิดจากน้ำอุณหภูมิและความเค็มค่ะ ว่าอาจจะเกิดจากสิ่งเร้าทางชีวภาพนะคะอย่างเช่นเกิดจากการเข้าทำลายของสัตว์กินพืชและจุลินทรีย์ก่อโรคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนค่ะและนักเรียนก็อย่าลืมไปเตรียมตัวสอบนะคะจะได้ไม่พบกับภาวะเครียดเมื่อไปนั่งในห้องสอบค่ะขอให้ทุกคนทำข้อสอบได้นะคะสวัสดีค่ะ